มิเตอร์เนี่ยจะติดอยู่ที่เสาไฟฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วถ้าติดแบบนี้มันจะอยู่ในระยะที่ปลอดภัยสูงสุด เพราะหนึ่งมันอยู่นอกบ้าน สองมันติดอยู่ที่เสาไฟ แต่ในตัวมาตรฐานของที่เป็นอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์ เขาก็เขียนมาตรฐานว่ามันจะต้องติดอยู่ที่ในแต่ละห้องนะ แต่ละห้องแต่ละห้องที่หน้าห้อง อันนี้เขาเรียกว่าไฟฟ้าจะต้องเดินเมนชายคา แล้วก็เชื่อมสายเข้ามิเตอร์ในแต่ละห้อง อันนี้ถึงจะเป็นมาตรฐาน แต่ในส่วนของพนมสารคามหรือพื้นที่ที่เป็นอาคารบ้านเรือนเก่าที่ สามสิบสี่ ปีก็แล้วแต่สมัยก่อนเนาะ มันก็จะเป็นไม้นะครับ ในส่วนตรงนี้มันก็ถ้าเราจะเอามาติด เช่นตลาดพนมสารคามเนี่ย ถ้าเราจะเอามาติดตั้งปักเสาบนถนนนะครับ ซึ่งถนนมันแคบ ประเด็นคือไม่สามารถจะทำได้ อย่างเช่นบ้านจัดสรรนะครับ ในส่วนตรงนี้ ทีนี้เราจะทำยังไง
อื
นะครับ จะทำยังไงที่ให้ดูและปลอดภัยเนื่องจากว่า
ม
หนึ่ง เราใช้งานมานาน สายที่ใช้ก็นาน ทั้งภายภายนอกเมนชายคา และสายภายในที่เป็นของผู้ใช้ไฟเองก็เก่านะ มันมีความเสี่ยงทั้งหมดในส่วนตรงนี้ ในส่วนของไฟฟ้าเองนั้น วันที่เกิดเหตุเนาะ ที่พนมสารคามก็เกิดเหตุซ้ำซ้อนไฟไหม้ประมาณเจ็ดครั้งนะครับ ในห่วงใกล้ๆกันเนี่ย วันนั้นมีการประชุมอยู่ที่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้จัดการทุกคนนะ ทุกคนก็อยู่ที่นั่นหมดนะครับ ก็เราก็คุยกันนะ ไม่ใช่ว่าเราจะนิ่งนอนใจ เราก็คุยกันในส่วนของประเด็นนี้ว่าเราจะทำอย่างไรนะ ว่าจะแก้ไขและป้องกันตรงนี้ได้บ้างนะครับ ทางผู้การจังหวัดก็ได้มีข้อสั่งการให้ผู้การทุกพื้นที่นะครับ ไปสำรวจ แล้วก็จุดไหนที่มีจุดเสี่ยงในลักษณะนี้ เคสแรกก็คือหนึ่งวิธีการนะครับ วิธีการอาจจะเอากล้องส่องความร้อนไปส่อง ดูว่าจุดไหนร้อนนะครับ
อืม
ที่มีจุดเสี่ยง เราให้เร่งดำเนินการแก้ไขนะ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าสายมันเสื่อมโทรมมันเก่ามาก ให้สำรวจปรับปรุงเปลี่ยนสายให้เป็นสายใหม่นะครับ ให้ไปทำแผนแล้วก็ดำเนินการ ส่วนตัวงบประมาณบอกตรงๆจริงๆแล้วการไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ตัวงบประมาณน่ะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของตัวงบประมาณ เวลาเราทำแผนเราให้ข้อมูลเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนเข้าไป ส่วนใหญ่แล้วหน่วยเหนือจากข้างบนเนี่ย ให้หมด ปัญหาบางครั้งที่เรามีปัญหาก็คือ บุคลากรหรือคนที่เราจะเทคงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมันมันค่อนข้างจะจำกัดแต่นะครับ เราก็เลือกตามลำดับความสำคัญอย่างที่ว่าอันไหนที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตและประชาชนเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะในส่วนตรงนี้ก็จะเรียนให้พี่ชาลีทราบเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ